รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หิวไหมถ้าหิวยิ่งต้องดูเที่ยวไหนอยากเที่ยวไหนต้องดูที่กินเที่ยวมีอยู่มากมาย สูตรเด็ดเคล็ดลับใดๆอร่อยมุมไหนจะบอกเฮฮาแต่ไม่ลวงหลอกมาตามมาครัวฮาพาชิมชิมชิมครัวฮาพาชิมชิมชิม พาไปกินไปเที่ยวให้มันอิ่มใจ ครัวฮาพาชิมชิมชิมครัวฮาพาชิมชิมชิม ร้านไหนดังปังแซ่บเดี๋ยวเราจะไป Happy Kitchen
ร่วมสร้างสรรค์โดย All New Vios บัตรเดบิตธนาคารออมสิน
สวัสดีครับพบกับผมพระเจ้าโจ๊ก
สวัสดีค่ะ แล้วก็ it's me Erin ในรายการ
ครัวฮาพาชิม
พาชิม
รายการที่จะทำให้คุณหิวจนท้องร้องและฮาจนท้องแข็งครับตอนนี้เราอยู่กันในช่วงตลอนฮา
ตลอนค่ะ
ที่นี่ฮะ วี อาร์ วัน
ทองหล่อค่ะ
ทองหล่อ อยากรู้ไหมครับว่า วี อาร์ วัน เนี่ยเป็นร้านแบบไหน
อยากรู้เหมือนกัน งั้นเราว่าเราไปถามเจ้าของร้านดีไหมว่าร้านเขาเนี่ยเป็นร้านอะไร
ไปถามเจ้าของร้านครับ
ไปค่ะ
และตอนนี้อยู่กับเจ้าของร้านครับสวัสดีครับคุณเก่ง
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีคุณเก่งค่ะ
สวัสดีครับ
ร้านเกมแบบนี้ชื่อเรียกของมันคืออะไรครับ
VR วัน ครับ เป็นชื่อตัวเกมเลยครับวีอาร์ใช่ครับ
ตัวเกมอ๋อตัวเกมคือ วี อาร์
Virtual Reality ใช่ป่ะคะ
ใช่ครับใช่ถูกต้อง
แล้วทำไมต้องเป็นวันด้วยอะคะ
เพราะเราเป็นที่แรกแล้วก็ตอนที่เราทำเนี่ยเป็นที่เดียวฮะ
อ๋อ
ดีไม่ดีเนี่ยอาจจะเป็นที่แรกของ Southeast Asia ด้วยนะครับ วี อาร์ เนี่ยมันเป็นการเล่นเกมลักษณะใหม่รูปแบบใหม่ ถ้าเราเล่นเกมเราก็เล่นอยู่ในจอ
ใน ในจอ
เห็นแค่นั้นแต่อันเนี้ยคือเป็นแว่นที่เราสวม
ค่ะ
หรือหรือเต็มที่ที่เล่นที่บ้านแบบไฮเทคหน่อยก็แบบเล่นกับจอแต่ว่าอาจจะมีอุปกรณ์ที่แบบเคลื่อนไหว
เข้าไป
อ่าอ่าอ่าแบบ
ตัวได้แต่ว่ามันไม่สามร้อยหกสิบองศาแบบ
ที่
นี่คือเราเข้าไปอยู่ในเกมเลยหรือเราไปอยู่ใน
ใช่เราเข้าไปอยู่ในโลกเสมือนจริง
โลกของเขาเลย
เหมือนเราเข้าไปอยู่ในนั้นเลยอะฮะ
ค่ะ ถ้าเป็นพี่โจ๊กอะเล่นเกมแบบน่ากลัวน่ากลัวได้ไหม อ่ะขอเล่นเกมปัญญาอ่อนปัญญาอ่อน
พี่ไม่มีอะไรต้องกลัวอยู่แล้วแอรินมันเป็นแค่เกม
พี่ถ้าพี่เข้าไปนะ แล้วพี่จะรู้สึกว่ามันไม่ใช่เกม
มันเกม
ห้ามกรี๊ดนะ
งั้นเดี๋ยวเราไปลองเกมง่ายๆ เล่นได้ทุกเพศทุกวัย
เรียกว่าเป็นการทดสอบก่อนเจอกันเลยก่อนไปครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเจอกันกับ Fruit Ninja ฮะ
อันนี้นะฮะเราอยู่ในห้องที่มีแต่สีเขียว นี่คือห้อง green screen เฮ้ย
เทคโน
มีผมอยู่ในนั้น
เจ๋งอ่ะก็คือก็คือเรา
โจ๊กกลับมาก่อน
กำลังตื่นเต้นกำลังตื่นเต้น
อ๋อแล้วเวลาเล่นเพื่อนๆจะเห็นว่าเราทำอะไร
ใช่ครับ
ผ่านจอนี้
เราเอาเทคโนโลยี Green Screen ในการถ่ายทำสตูดิโอนะฮะเอามารวมกับ
ค่ะ
วี อาร์ แล้วลูกค้าที่มาเล่นเนี่ยฮะ เราก็จะอัดไฟล์วิดีโอที่เขาเล่นเนี่ย
กลับไปดูได้ด้วย
กลับไปดูได้ด้วยไปโพสต์แบบไอจงไอจีอะไรอย่างเงี้ย
ส่งมาให้เขาได้ด้วยกลับไปดู
พี่รู้ไหมว่าตอนเด็กๆเนี่ยผมใฝ่ฝัน อยากจะเข้าไปอยู่ในเกมและได้ต่อสู้ผมพร้อมแล้วฮะผมพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วนะ
โอ้ย
เจ๋งไหมพี่โจ๊ก
ยานมันอยู่ตรงเนี้ย
เที่ยวไหนอยากเที่ยวไหนต้องดู ที่กินเที่ยวมีอยู่มากมาย
มาพร้อม
เด็ดเคล็ดลับใดๆอร่อยมุมไหนจะบอกเฮฮาแต่ไม่ลวงหลอกมาตาม
ลบแล้วลบแล้วลบลบ
หลบหลบหลบตาย
ตายอะ
ชิมครัวฮาพาชิม ชิมชิม พาไปกินไปเที่ยวให้มันอิ่มใจ
ไหนเราเปลี่ยนเป็นปืนสองข้างสิเอาโอ้โหเอาโล่ออกโอ้โห โล่โอ้โหล้ำล้ำ
เราจะไป Happy Kitchen
inner มาเลยมาเต็มต้องลองด้วยตัวเองจริงของแบบนี้นะฮะมันไม่เหมือนเล่นเกมแล้วอ่ะมันคือเหมือนกับว่าเราได้เข้าไปอีกโลกหนึ่งซึ่งมันสนุกมากเหมือนเราเหมือนเป็นได้เล่นหนังได้อะไรก็ไม่รู้
เลย ใช่ค่ะ
ต้องบอกว่าสนุกมากแล้วกัน
สนุกมาก
ผมว่าผู้ใหญ่ก็ชอบอย่างเงี้ย
คือไม่ค่อยเล่นเกมแบบนี้ด้วยไงแต่ชอบเกมปัญญาอ่อนอ่ะมันก็ยังไม่ตื่นเต้นอ่ะนี่อารมณ์ค้างเลยนะเนี่ยไม่ยอมนะเดี๋ยวจะเล่นอีกรอบนึงเนี่ย
แล้วเล่นเก่งด้วยนะ
เก่งกว่าพี่โจอีก
ก็วันนี้สนุกมากเลยนะฮะผมว่าอยากให้ทุกคนที่อยากรู้นะได้ลองนะเพราะมันมันจริงๆอยาก
ค่ะ ใช่
ครับ
ให้พี่เก่งฝากร้านหน่อยครับ
อ๋อร้านเราร้าน VR วัน นะครับ ตั้งอยู่บน Thonglor นะฮะ ระหว่างซอย สี่ กับซอย หก เราเป็นที่แรกและที่เดียวที่มี วี อาร์ ครบวงจรนะครับ มีทั้งบอร์ดเกมแล้วก็อาหารน้ำดื่มครบ เล่นได้ทุกเพศทุกวัย ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ แล้วเราก็มีเกมอย่างเงี้ย แปดสิบ กว่าเกมให้เลือกพร้อมทุกแบบทั้งครอบครัวเลยครับ
ครบวงจรและสนุกสนานมากนะครับวันนี้ขอบคุณพี่เก่งมากเลยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณพี่เก่ง
ขอบคุณ
ขอบคุณมากคร
มากค่ะ
ครับ
ับ
งั้นยังไม่จบเดี๋ยวไออยากท้าพี่อะไปเล่นเกมซอมบี้อีกเกมหนึ่ง
โอ้ยมันไม่น่ากลัว มันเป็นแค่เกมแค่เกม ไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ
ไหนบอกไม่กลัวไง
เฮ้ย ไม่อยากเล่นแล้วได้สิ แขนขาดแล้วเนี่ยคือตัวอะไรกันกูเนี่ย เดี๋ยวมึงเข้ามากูนี่ก็มา ไม่เอาแล้ว
โอ๊ยหมดเวลาสนุกแล้วอ่ะพี่โจ๊กถึงเวลาเคลียร์ค่าใช้จ่ายละ
เหรอ
เดี๋ยวหาเป๋าตังค์แป๊บนึงนะ
มามุกแบบนี้เหมือนกันทุกคนเหมือนจียอนเป๊ะ
อะไร อะไรเหมือนยังไง
นี่ไงมุกหาเป๋าตังค์ไม่เจอนี่ไง
ป้ายังยังหาอยู
แต่ไม่ต้องห่วงเพราะพี่มินี่บัตรออมสินเดบิตสมาร์ทแคร์ใบนี้
่
ที่สามารถถอนโอนจ่ายได้อย่างสะดวกสบายแล้วยังอุ่นใจกับความคุ้มครองอุบัติเหตุค่ารักษาพยาบาลและเงินชดเชยรายได้รายวันอีกด้วยนะครับ
สบายใจจังมากับพี่ชายคนนี้ งั้นเดี๋ยวพี่ต้องเข้าครัวไปหาจียอนใช่ไหม
อืม ถูกต้องครับ
งั้นพี่โจ๊กไปส่งแอร์ที่บ้านหน่อยดิตรงนี้เองใกล้ๆอ่ะไป
อ่ะไม่มีปัญหา
ร้านไหนดังปังแซ่บเดี๋ยวเราจะไป Happy Kitchen
ร่วมสร้างสรรค์โดยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ยำยำจัมโบ้ เครื่องปรับอากาศ อิเล็กโทรลักซ์ รุ่น วีต้าพลัส
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ครัวนมหก <laughs> แล้ววันนี้นะคะ หญิงแย้ก็จะมาทำหน้าที่ดำเนินรายการนะคะ และที่สำคัญค่ะในส่วนของ prop นั้นเป็นเรื่องที่สำคัญ
โอ๊ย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 
ทำอะไร
โอ๊ย
มากนะคะ
คะทำอะไรอยู่ที่นี่อะคะ
หมู
เดี๋ยวสิฟังก่อนเอาไปไปฟังตรงนู้น
อ้าวเหรอ
จะได้อธิบายไปพร้อมๆกันนะคะอย่าลืมคาดเข็มขัดนิรภัยด้วยนะคะ
อ๋อได้ค่ะ
อ่ะโอเคฮะ
มี
คาดเข็มขัดนิรภัย
มีเข็มขัดนิรภัยด้วยเหรอ
อุ้ยลืมไปสับสน เคยเป็นแอร์เก่ามาก่อน
เดี๋ยวนะฮะงงไปหมดแล้วพูดเก่งมากเลย
ฮะ
เอาเราสวัสดีแขกรับเชิญก่อนดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
อ่
แม่
ค่ะ
า
คุณหญิงแย้นะฮะ
เย้พี่โจ๊กกับพี่ข้าวต้มสบายดีไหมคะ
จียอน
ข้าวต้มย
อ๋อรอรอ
นี่โจ๊กกับจียอนครัวนมหกนี่แหละนี่คือช่องของคุณเหรอ
อน
ใช่แล้วค่ะ แต่ว่ายิ่งกว่า สิบแปด บวกคือ ยี่สิบแปด บวก
ยี่สิบแปดบวกเหรอ
ยี่สิบแปดบวกเลยเหรอคะ
อยู่ในช่อง YouTube ค่ะ
น้องเป็นคนคนอย่างนี้แบบคึกคักตลอดเวลา
บอกเลยนะฮะว่าเมนูนี้คือคั่วไก่ใส่ใบยี่หร่า
ค่ะ อ๋อ
อืมคั่วไก่ไม่ค่อยคั่วค่ะคั่วแต่ผู้ชาย
อ๋อ
โอเคเราทำอาหารกันดีกว่าค่ะวัตถุดิบมาค่ะ อ่าวัตถุดิบพร้อมแล้วค่ะมีอะไรบ้างคะทางโน้นพี่โจ๊ก
ต้องบอกเลยนะฮะวัตถุดิบของเราวันนี้ไม่ธรรมดาเพราะผมเนี่ยไปเอาสูตรมาจากเว็บไซต์เลยเว็บไซต์ Gourmet and Cuisine
นี่ค่ะ
ตีปิงปองกันไหม
ไม่ใช่ ส่วนใหญ่ก็จะทำอะไรแบบมากที่สุดรีวิวอะไรมากที่สุด
เครื่องสำอางจะเยอะสุดค่ะ เพราะว่าแย้เป็นแบบสาย beauty สาย beauty ของแย้ไม่ได้แปลว่าสวยนะ
อืม
แต่แปลว่าแบบเป็นคนที่ไม่สวยและพยายามจะสวย เราก็เลยรู้แบบรู้เทคนิครู้อะไรต่างๆเยอะมา
แต่จริงๆเราแบบคุณคุณ คือทุกคนจะเข้าใจว่าหญิงแย้เนี่ยเป็นคนที่แบบเฮฮาตลอดเวลา
อืม โอ้ยโอ
มีมีมุมไหนที่แบบคนคนอื่นๆไม่รู้ไหม
้ มี เหวี่ยงไงเหวี่ยงง่ายนิดนึง เออแต่แต่แย้เป็นคนอยู่คนเดียวไม่ค่อยได้เวลาอยู่คนเดียวจะฟุ้งซ่านใช่
เหรอ แล้วที่บอกว่าอยู่คนเดียวไม่ได้มันเป็นยังไง
ก็เวลาเวลาอยู่คนเดียวอ่ะเราต้องแบบช่วยตัวเอง หมายถึงช่วยเหลือตัวเองทำอะไรเองทุกอย่าง ฟังแย้
ช่วยเหลือตัวเอง
เออทุกอย่างอ่ะเหมือนกับว่าอาจจะว่าเรานั่งทำงานอยู่เราต้องการแบบว่ามีคนมานวดอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้เราก็ต้องนวดตัวเองเวลาแบบทำงานอยู่หิวนงหิวน้ำเราก็ต้องเดินไปหยิบน้ำเองอะไรอย่างเงี้ย
ต้องการคนใช้
ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น
นี่เราเตรียมหมดแล้วค่ะ ต่อไปนี้ก็คือหน้าที่ของพี่โจ๊ก
ตอนนี้ วัตถุดิบเตรียมครบเรียบร้อยเราจะเปลี่ยนวัตถุดิบให้เป็นวัตถุสุกเดี๋ยวนี้
ชอบ ชอบ
นี่
เฮ้ย
คือการรับมุกระดับเทพมันต้องอย่างนี้
เฮ้ยอันนี้ชอบอันนี้ชอบวัตถุดิบกลายเป็นวัตถุสุกวะ
เออ ส่งเบาแต่รับแรงฮา พริกแกงครับ
พริกแกงค่ะ
อาหารไทยนะครับเนื้อสัตว์กับพวกพริกกระเทียมอะไรหรือพริกแกงเนี่ย
ช้า ค่ะ
จะต้องลงเป็นอย่างแรกๆนะฮะให้เขาเริ่มสุกก่อน
ลงไปก่อน อืม ค่ะ
ถ้าเป็นสูตรของผมนะฮะ
ค่ะ
ถ้าเราใช้ไฟแรงมากเนี่ยเราไม่ต้องรอให้ไก่สุกมากมายเดี๋ยวมันเดี๋ยวเครื่องต่างๆจะไหม้ผมจะเริ่มใส่นี้ลงไปเลย
เอาเหรอคะ โอ้ใส่ทั้งหมดเลย
ที่เราเตรียมไว้นะฮะนั่นก็คือพวกหอมแดงตะไคร้ข่าและใบมะกรูดนะฮะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
เราปรุงเลยครับ
เย้ไหม
ระหว่างรอไก่สุกเราก็มาพูดคุยแขกรับเชิญกันต่อ
ค่ะ
อ่า
บริหารเสน่ห์เก่งแล้วได้ข่าวว่าบริหารเงินเก่งด้วยหรือเปล่า
คือแยไม่กล้าเรียกว่าบริหารนะแยเรียกว่าแยออมเก่งดีกว่าแยจะตั้งเป้าว่าแยจะใช้เงินแค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายรับ
เงินที่ได้ต่อเดือน
อ่า ต่อเดือนอะไรอย่างเงี้ยจะใช้น้อย
เฮ้ยดี
ตั้งแต่เด็กแล้วคิดดูสมัยแยเป็นพริตตี้อ่ะแยก็จะใช้แค่ประมาณหมื่นเดียว
ต่อเดือน
ใช่แต่เอาจริงอันเนี้ยมันเป็นมันเป็น condition ของแต่ละคนคือสมัยเด็กอ่ะใช่สมัยเด็กแยอยู่กับพ่อแม่
เออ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 ไม่เท่ากันไม่เท่ากัน
ค่ะ
อ่าดังนั้นก็เลยสามารถที่จะที่จะแบบว่า save ได้ สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เลยก็ถือถือว่าถือว่าเก็บเยอะ
หญิงแย้มีอะไรจะถามด้วย ถ้าสมมุติว่าตัวเองเปรียบเทียบกับอาหารเนี่ย ตัวเองเป็นอาหารแบบไหน
หญิงแย้จะเป็นเมนูข้าวราดแกงกะหรี่
ทำไมอะคะ
คือเป็นผู้หญิงที่เข้มข้นเผ็ดแล้วก็แซ่บซ่อน
อืม
จัดว่าครบเครื่อง
อ่
อ่
ครบเครื่อง
า
านะฮะ
โอเคค่ะ ระวังระวังที่จะเตรียมข้าวของเราเนี่ยจียอนจะปั่นน้ำผลไม้ให้หญิงแย้กับพี่โจกินด้วย
ค่ะ เย
ได้เลยครับ
ค่ะ
่
เมื่อเมื่อกี้นะคะจียอนเอากล่องสับปะรดออกมา ซึ่งมี in reverse นี่ใช่ค่ะ
กินฉันก่อนเลยอย่างนี้
ใช่
วันนี้เนี่ยเราจะทำเมนู Tropical Smoothie
ใช่แล้ว
อุ้ย
เราก็จะใส่น้ำส้มนะคะ น้ำมะนาว
อ่า
แล้วก็เราก็จะใส่น้ำผึ้ง
อ่า
ใส่เกลือค่ะ เนี่ยจียอนใส่วัตถุดิบหมดแล้วค่ะ แต่ว่าพี่โจคะเราก็จะใส่แบบน้ำแข็งก้อนๆอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้
สบายมากครับเพราะเครื่องปั่นน้ำผลไม้เครื่องนี้มีใบมีดไทเทเนียมที่ทนทานกว่าใบมีดสแตนเลสทั่วไปถึง ห้าสิบ เท่า ด้วยกำลังมอเตอร์ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์หรือมากกว่า สอง แรงม้าเลยนะจียอน เพียงแค่เรากดปุ่มสมูทตี้ปุ่มเดียวเราก็จะได้เครื่องดื่มเนื้อเนียนละเอียดเอาไว้ทานได้แล้วครับ
นี
อุ้ยเนื้อเนียนมา
โอ้
ก
่ ดีมะ
ดับกระหายคลายร้อนมากๆดีดี
เปรี้ยวอร่อย
อืม
มีกลิ่นน้ำผึ้งน้ำแข็งแบบเกล็ดน้ำแข็งดีมากอ่ะ
เป็น
อ่ะ เราได้ refresh ของลิ้นของเราแล้ว เราควรที่จะชิมอาหารไหมคะ
มาเริ่มเลย
เนาะ
ที่กินเที่ยวมีอยู่มากมาย สูตรเด็ดเคล็ดลับใดๆอร่อยมุมไหนจะบอกเฮฮาแต่ไม่ลวงหลอกมาตามมาครัวฮาพาชิม ชิม ชิมครัวฮาพาชิม
ถึงเครื่อง
รสชาติรสชาติไทยไทยมาก
ว้าว
อืม
อร่อย อร่อยค่ะพี่โจ๊ก
ถึงเครื่องนะ
อ
อื
ื
ม
ม แบบแซ่บอ่ะ
ชิมครัวฮาพาชิม ชิม ชิม ร้านไหนดังปังแซ่บเดี๋ยวเราจะไป
อย่างที่โบราณเขาว่าจริงเขาบอกว่าหอมยี่หร่ารสร้อนแรง
อืม
มันเป็นอย่างนั้นจริง
อืม
เราเคยได้ยินมานานแล้วนะ
เอรา
ๆซึ่งซึ่งมันก็จะให้ feeling คนละแบบกับการที่เราสั่งแค่ข้าวราดกะเพราไก่มากิน
อืม
อืมก็จะเป็นเมนูที่แปลกใหม่แล้วก็ถูกใจลิ้นของเรา
ครับผม
อืม
ทำตามได้เลย
คุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปดูสูตรของจานนี้ที่ดับเบิลยู
อ่า
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท gourmet and cuisine นะคะ ก็สามารถทำตามได้ง่ายๆเลยค่ะ
ได้เลยครับต้องบอกว่า
ใช
เด็ดเล่ยเออเอาละครับยังไงก็ตามช่วงหน้า
ค่ะ
ยังไม่ไปไหนกันกลับมาคุยกันต่อครับ
ใช่ค่ะ
ร้านไหนดังปังแซ่บเดี๋ยวเราจะไป Happy Kitchen
ร่วมสร้างสรรค์โดย นิตยสาร Gourmet and Cuisine ผลิตภัณฑ์นม ยู เอช ที สำหรับตีฟอง ตรา Falcon Professional
อ่าช่วงคุยฮาค่ะ
สวยๆแบบนี้ต้องถามเลย
ใช่ค่ะ
ผมอยากจะรู้เส้นทางความสวยของคุณ
ค่ะ
อ่า
มันมีที่มาและที่ไปอย่างไร
ก็ ค่ะเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะคะ เราก็นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอวันละแปดชั่วโมง หลังจากนั้นก็ดื่มน้ำเปล่าเยอะๆนะคะ แล้วก็รับประทานผักผลไม้อาหารให้ครบห้าหมู่
พอไม่ต้องทำกันแล้วถ้างั้น
พูดถึงความสวยความงามใช่ไหมคือแย้ก็ทำคุณสันนั่นแหละ
ใช่ค่ะ
คล้ายๆคุณใส
อ่
เออ
<laughs> คุณ
า
ทำคุณสัน
สัน
แล้วทำไมทำไมทำไมถึงแบบอยากแบบจุดเริ่มต้นมันยังไงอะคะ
เออ
จุดเริ่มต้นคือสมัยก่อนแย้เรียนอยู่ศิลปากร
ครับ
อ่า
แย้ก็จะเป็นคนที่แบบขยันเรียนมาก แล้วเหมือนกับว่าพอพอเราได้ได้อ่านรู้จักกับเพื่อนมากขึ้นมากขึ้น เราก็เจอเพื่อนหลายคนที่แบบเฮ้ยคนเนี้ยนอกจากจะเรียนเก่งแล้วว่าเขาสวยด้วย
ครับ อ๋อ
อ๋
อันนั้นเพิ่มเพิ่มเป็นจุด
อ่า
อ
ประกายนะ
ใช่ แต่เราไม่ได้อิจฉาเพื่อนนะ แต่เรารู้สึกว่าเอ้ยเราอยากจะเป็นอย่างนั้นบ้างจังเลยอะว่าแบบทั้งสวยทั้งเรียนเก่ง
อยากเป็นแบบนั้น
ซึ่งตอนนั้นแย้ก็น่าเป็นจูออน
จูออน
รู้จักจูออนปะ
รู้จักจูออน
เป็นสาวนครปฐมปั่นจักรยานไปเรียนอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีอะไรเลย จมูกจมูกไม่มีตาตาแค่เนี้ย ปากมืออ่าหลังจากนั้นก็เลยเข้าสู่วงการศัลยกรรม แล้วก็ใช้หน้านี้มาตลอดเรื่อยๆ
ค่ะ สวยขึ้นด้วย
แต่บอกเลยนะว่าศัลยกรรมรอบแรกแย้ทำพิษพอสมควร
อ๋อยังไม่ได้ยังไม่ได้ในทันทีนะ
ทำ ไม่ใช่ทำพิษในที่นี้
ฮะ
คือสวยขึ้นแต่เรียนตก
อ่ะโอ้ทำไมอะ
อ๋อ
เพราะว่าเราอยากจะ present face จากสมัยก่อนใช่ป่ะก็แบบเรียนแบบ สามจุดแปด เลย เทอมที่ทำศัลยกรรมอ่ะจาก สามจุดแปด เหลือ สองจุดแปด
อืมอืมอืม
เสนอหน้า
พรีพรี present face กับใครบ้างอะคะ
present face ที่เด็กกระไมเด็กกระไม
เด็กกระไม
คือแบบ
เที่ยว
ฉันก็นึกว่า present face แบบว่าออ่นไลน์นู่นนี่นั่นหรือในหรือในโรงเรียน
ใช อ่า แต่ <laughs> สิ่งที่สิ่งที่เธอทำคือไปเที่ยว
ไปเที่ยว
ไปเที่ยว
อ๋อ
ไปเที่ยวกลางคืนน่
ไปเที่ยวกลาง
เพราะ
ะ
คืนแล้วก็
สวยแล้วแต่ในมุมมองของผมนะจะทำเยอะเท่าไหนก็ตาม
ความภูมิใจในตัวเองด้วยแหละ
อืม
ถ้ามันดูออกมาเป็นธรรมชาติ
ก
มันก็ไม่ได้รู้สึกใครจะไปรู้ว่าเราทำอะไรผ่าอะไรขอให้มันออกมาแบบดูลงตัวก่อนนะ
็
ที่ไหนที่จะแบบท้าศัลยกรรมแล้วเจ็บที่สุด
อืม จุดไหนของร่างกายใช่ไหม
เออเพราะว่าถ้าเป็นถ้าเป็นจียอนอะจียอนทำตาก็ร้องไห้นะตอนที่ทำตาเนี่ยแล้วตั้งแต่ออกมาออกมาจากห้องผ่าตัดเนี่ยคือแบบแบบ
อ่า
ตัดสินใจเลยว่าแบบโอ้ยฉันจะฉันจะไม่เอาอีกแล้ว
ไม่เอาแล้ว ทำหน้าอกเจ็บสุดเออเจ็บแบบตอนที่ฟื้นมาจากยาสลบเหมือนแบบเหมือนเรารู้สึกว่าโอ้โหถ้านี่ถ้าเลือกเดินกลับไปได้นะฉันจะไม่ทำ
อ๋อไม่ทำอีกเลย
แต่ก็ทำไปสองรอบ
นี่ถามถามแทนเด็กๆที่เขาบอกว่าเอาชอบไอดอลคนไหนเนี่ยก็เอารูปไปเลย
อืม
ใช
อืม่
เจียนก็เห็นบ่อยว่าคือแบบอยากได้อยากได้แบบตาของใครอยากได้แบบปากของ
อ่าอ่า
ใช่
ใครจมูกของใครอะไรเงี้ย
นี่ก็เลยต้องถามหน่อยว่าความเก่งของหมอสมัยเนี้ยเขาทำได้เหมือนแบบที่เราให้ไหม
คือเรียกว่าละไม้คล้ายดีกว่าอย่างในเมืองไทยที่แย้เห็นนะเขาก็จะทำเหมือนกับเป็นส่วนๆเป็น part ๆไปดังนั้นถ้าเกิดว่าใครใครที่โอเคพอใจกับรูปหน้าแล้วอะไรอย่างเงี้ยทำในเมืองไทยก็ได้
ครับ
อืม
ไม่จำเป็นต้องเสียเสียเงินไปทำเยอะๆที่เกาหลี
อืม
อ่าแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครต้องการความเป๊ะในเรื่อง
อืม
ค่ะ
ของรูปหน้าเปลี่ยนทุบใหม่ทั้งหมดอ่ะแย้ว่าที่เกาหลีก็ก็เลิศนะ
อืม แต่จริงๆก่อนที่จะก่อนที่จะนึกถึงจะทำศัลยกรรมเนี่ยช่วยดูแลตัวเองให้ดีพอก่อนหมายถึงว่าแบบออกกำลังกายก่อนหรือว่าแบบเอ่อดูแลดูแลตัวเองให้แบบดีก่อนว่าคือแบบเออเราพร้อมหรือยังพอหรือยังแต่ถ้า
อืม อ่า
อืม
สมมติว่าไม่พอก็อาจจะแบบช่วยเรื่องจาก ทำศัลยกรรมก็ได
ไม่ใช่ว่าสัน้แล้วสวยหมด
ใช
ความ
่
อืม
สวยพื้นฐานก็ดูแลกันก่อน
ค่ะ ใช
อยากจะเป็นเห่มือนพี่หญิงแย้เป็นไอดอลงี้ ก็ต้องเก่งเหมือนเขาด้วยนะมีความ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เออ
สามารถด้วย ตั้งใจเรียนเหมือนตอนเขาเรียนด้วยนะฮะ
ใช่
อืม
อ่ะมีมีมีอะไรจะฝากคุณผู้ชมไหมคะผลงาน
ฝากผลงานกันซะหน่อย
Channel นะคะ แย้นนทพรค่ะใน
อ่
ทำหลายอย่าง
YouTube แล้วก็มี
า
ไอ จี แล้วก็มีแฟนเพจนะคะ
ค่ะ ค่ะชื่ออะไรคะ
แฟนเพจแย้นนทพรธีระวัฒนสุขค่ะแล้วก็ ไอ จี นะคะ Y A E U U N W S ค่ะและที่สำคัญค่ะแย้ก็เป็นพิธีกรรายการ
ค่ะ ค่ะตามได้เลย
Everything Jingle Bell
อ่า
ที่ โมเดิร์นไนน์ทีวีด้วยเหมือนกัน
เ
อ่
อ่า
ออ โอ้โห
า
เป็นเพื่อนร่วมช่อง
ดีมาก
ใช่ค่
นะ
นะครับ
ะ
โอ้วันนี้สนุกสนานมากเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ยังไงต้องขอบคุณหญิงแย้ด้วย
นะค
ขอบคุณมากขอ
ครับขอบคุณครับ
ะ
เอาละฮะยังไงก็ตามเวลาของความสุขของพวกเราได้หมดลงแล้วนะครับ
บคุณนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
พบกับพวกเราใหม่ครับ รายการครัวฮาพาชิม รายการที่จะทำให้คุณหิวจนท้องร้อง และฮาจนท้องแข็ง
ทุกวันเสาร์ สิบเอ็ดนาฬิกาทางช่อง เก้า MCOT HD และ โมเดิร์นไนน์ ที วี ค่ะ
ครับ วันนี้พวกเราลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
อร่อยมุมไหน
ตลอนหาคราวหน้าเช็คอินกับร้านอาหารไทยที่อร่อยครบทุกอรรถรสและเปิดประตูครัวต้อนรับเชฟเต้น เชฟสาวสุดน่ารัก จากร้านทะเลจันทร์ปาติเซอรี่ ที่มาพร้อมกับเมนูตาตาแตงแสนอร่อย ปิดท้ายด้วยช่วงคุยฮาของฝากจากไทยแลนด์ที่ใครๆก็ต้องซื้อ ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ
เดี๋ยวเราจะไป Happy Kitchen.